หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะเอาอันดับนักแสดงสาวที่มีทักษะการแสดงโดดเด่นที่สุด 10 อันดับแรกนะคะของรุ่น 90S นะคะรวมมาเลยกับรุ่น 95S ค่ะเอามาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะข้อมูลนี้มาจาก Sohu Entertainment นะคะก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพื่อนๆเขาก็มีการจัดโผนะคะมีแบบเนี้ยมีอันดับเนี่ยค่ะในทุกๆปีอยู่แล้วเราก็ฟังไปทุกๆปีว่าใครนะคะขึ้นใครลงบ้างอะไรก็ว่ากันไปค่ะเรามาดูเลยนะคะรายชื่อของนักแสดงที่เกิดในช่วงทศวรรษ 1990 ไปจนถึง 1999 นะคะที่มีทักษะการแสดงโดดเด่นที่สุดในวงการบันเทิงจีนนะคะแผ่นดินใหญ่ก็เพิ่งได้รับการเปิดเผยมาค่ะแล้วก็ข้อมูลถูกลงไว้บน Sohu Entertainment นะคะ sohu.com อันดับหนึ่งนะคะก็จะเป็นใครเอ่ยแต่ว่าเวลาที่แอดวานเล่าให้เพื่อนๆฟังจะเล่าจาก 10 นะคะ 10 9 8 7 6 5 ไปจนถึงอันดับ 1 ค่ะ อันดับที่ 10 ก่อนเลยนะคะคุณหลีรันตี้ค่ะสาวสวยของเรานะคะมาปี 2025 เธอลดน้ำหนักแน่ๆเลยนะคะเธอดูสวยหวานแล้วก็หุ่นดีมากๆเลยค่ะคุณหลีรันตี้นั้นเกิดในปี 1999 พอดีพอดีเลยนะคะได้รับคำชมจากผู้ชมนะคะในเรื่องของการผสมผสานอย่างชาญฉลาดระหว่างความหวานความเปิดเผยความจริงใจนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะเสียงร้องไห้นะคะบทอะไรต่างๆนั้นเธอก็สามารถแสดงได้ดีทีเดียวแล้วก็ดวงตาความโรแมนติกที่เปี่ยมไปด้วยความรักนะคะล้วนแสดงให้เห็นถึงความสามารถอันละเอียดอ่อนในการถ่ายทอดอารมณ์ของลีลันตี้ค่ะการแสดงของเธอไม่เพียงแต่ก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆของละครโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่ว่ายังคงสร้างสรรค์นะคะนวัตกรรมทางอารมณ์ที่สะท้อนออกมาในละครสมัยใหม่ได้ด้วยแล้วก็ได้รับการยอมรับจากหลายฝ่ายในวงการบันเทิงในประเทศจีนค่ะ ผ่านไปจากอันดับที่ 10 นะคะต่อมาอันดับที่ 9 นะคะยินดีกับเฉินตูหลิงด้วยติดมาด้วยค่ะเฉินตูหลิงเกิดในปี 1993 นะคะแล้วก็ได้แสดงฝีมือการแสดงอันโดดเด่นนะคะด้วยการแสดงเรียกได้ว่าน่าเศร้าแต่ว่ามีความเฉียบคมนะคะเล่นเป็นผู้หญิงที่มีความฉลาดได้เศร้าได้เล่นโกงก็ได้ด้วยนะคะในปี 2025 นั้นก็มีเรื่องราวนะคะซีรีส์ที่เธอเด่นสตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งนะคะก็ทำเรตติ้งได้ดีทีเดียวนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะเธอก็ยังคงเขาบอกว่าใส่ความตั้งใจแล้วก็ตีบทของตัวละครแตกมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็มีการดูกันว่าในอนาคตคุณเฉินตูหลิงนั้นจะเป็นนักแสดงหญิงอีกคนหนึ่งซึ่งน่าจะขึ้นมาสู่ผู้มี อิทธิพลในวงการบันเทิงจีนได้ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกช่วงหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็กลายเป็นจุดสนใจของวงการไปก่อนค่ะ มาที่อันดับที่ 8 นะคะ นั่นก็คือเจ้าลู่ซือนั่นเองนะคะ ก็ในปี 2025 เจ้าลู่ซืออยู่ในอันดับที่ 8 อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้น้องก็ไม่ได้มีผลงานอะไรออกมามากนักนะคะ เจ้าลู่ซือนั้นเกิดในปี 1998 ค่ะ ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางเลยนะคะ เป็นดารานักแสดงหญิงที่มีความเฉลียวฉลาด แล้วก็แสดงละครได้เป็นธรรมชาติมากๆเลยทั้งจีนนะคะ คอสตูมโบราณอย่างโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เซียนเซียเองก็เล่นได้ดีมาก แล้วก็ยังมีรักแบบสมัยใหม่นะคะ อย่างเช่นแอบรักให้เธอรู้อะไรเงี้ยก็ดังไปทั่วเอเชียเลยนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีเขาเรียกว่าอะไรดี คุณเจ้ารู้ซือนั้นมักจะขยับอะไรก็เป็นกระแสอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าของเธอก็มักจะเป็นเขาเรียกว่าคอนเทนต์แล้วก็กระทู้ที่พลิ้วไหวอยู่บนโลกของอินเทอร์เน็ต <laughs> เวลาที่เปลี่ยนลุคทีก็จะมีการไฟลุกพลึบทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าทักษะการแสดงของเจ้ารู้ซือได้รับการยอมรับมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นดาราหญิงที่แบบขยับตัวทีไรก็มาพร้อมกับข้อถกเถียงแบบเหมารวมบนโลกอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานั่นก็คือเจ้ารู้ซือค่ะ ต่อมาอันดับ 7 นะคะ เป็นของคุณกวนเสี่ยวถงนั่นเองคุณกวนเสี่ยวถงเกิดในปี 1997 นะคะ แล้วก็เป็นดาราที่อายุน้อยอีกท่านหนึ่งที่ได้รับรางวัลแมกโนเลียไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมค่ะ จากในเรื่อง Mr. Good ในปี 2016 นะคะ ก็ทำให้กวนเสี่ยวถงกลายเป็นผู้ที่มีอายุน้อยที่สุดในตอนนั้นเลยที่ได้รับรางวัลแมกโนเลียถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สาขาของนักแสดงนำหญิง แต่ว่า เวทีของแมกโนเลียเป็นเวทีใหญ่นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการได้ สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมก็ถือได้ว่าโอ้โหมี เป็นกระแสเลยอะค่ะ เป็นข่าวเลยเพราะว่าอายุน้อยด้วยในตอนที่ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเธอก็มีซีรีส์ที่ on air อย่างน้อยหนึ่งเรื่องทุกๆปีเลย แล้วก็ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเธอไปเรื่อยๆมาเลียงๆสำหรับคุณกวนเสี่ยวถงนะคะ ส่วนทักษะการแสดงแหมก็มีรางวัลการันตีขนาดนี้แล้ว <laughs> แมกโนเลียนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ต้องยกให้เธอค่ะ อันดับที่ 6 นะคะ คุณไปลู่ค่ะ ไปลู่เกิดในปี 1994 นะคะ ในปี 2025 เธอได้รับความเนี่ยถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 6 ของผู้ที่มีทักษะการแสดงอันโดดเด่นค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าเธอนั้นมีช่วงเวลาไฮไลท์แบบไร้เส้นไร้ขอบจำกัดเลยสำหรับไปลู่นะคะ เพดานการแสดงของเธอนั้นไม่เคยที่จะไม่ทะลุ <laughs> คำว่าเพดานคือมันจะคือจุดสูงสุดเนาะที่เขาใช้เป็นคำกล่าวแบบเปรียบเปยกันนะคะ เพดานคือจุดสูงสุด แต่ว่าไปลู่นี่คือทะลุเพดานไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ทำให้คนกลืนไม่เข้าหายใจไม่ออกฉากเศร้าฉากร้องไห้อะไรเงี้ย เธอเล่นสลับบทบาทไปสลับบทบาทมาได้อย่างแข็งแกร่งมากเลยนะคะ แล้วก็ไอ้เรื่องหลินเจียงเซียนที่เพิ่งจบไปนะคะ เคราะห์สวรรค์ทันรักค่ะ ก็เป็นละครที่ประสบความสำเร็จในด้านเซียนเซียนะคะ ก็ทะลุในเรื่องของดัชนีความนิยมขึ้นไป แล้วก็ยังมี เรื่องไอ้นั่นอีกนะคะล่องเรือชีวิตสู่ทิศเหนือก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะเล่นแบบเริ่มต้นมาเป็นสาวที่ไม่สวยแบบไม่ห่วงสวยเลยจากนั้นก็ค่อยๆพัฒนาเป็นสาวสวยก็เป็นนางเอกที่สวยมากๆในเรื่องในที่สุดนั่นเองซึ่งไปลู่เป็นตัวแทนของการแสดงที่ทรงพลังนะคะอันดับ 5 นะคะตกเป็นของคุณอู๋จินเหยียนค่ะคุณอู๋จินเหยียนเกิดในปี 1990 พอดีพอดีเช่นเดียวกันนะคะต้นเลยนะคะต้นของอันดับที่พวกเรากำลังดูกันในช่วงของปีเกิดค่ะซึ่งเธอนั้นนะคะจริงๆเข้ามาในวงการตั้งนานแล้วแล้วก็ฝีมือเฉียบคมนี่คือจริงๆปรากฏมาตั้งแต่ตอนแสดงเหยียนซีพาเลสแล้วเนาะนานมาแล้วเมื่อนานมาแล้วนะคะแต่นี้เธอหายไปช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็มาปรากฏตัวในช่วงแบบปีที่ผ่านมาก็คือมรสุมชีวิตแล้วก็เรียกได้ว่าดังเป็นพลุแตกเลยนะคะจากนั้นก็ต่อเนื่องด้วยผลงานที่แสดงคู่กับคุณหลิวเฉียวี่ซึ่งก็ยังคงไม่ได้ลดความนิยมของคุณอู๋จินเหยียนไปถือว่าเธอกลับมาได้อย่างประสบความสำเร็จนั่นเองแล้วก็การประเมินทักษะการแสดงของเธอนะคะก็ถือได้ว่ามาอยู่ในอันดับ 5 เนี่ยแหละค่ะในปี 2025 นะคะอันดับ 4 ยังคงเป็นนะคะของคุณเซเว่นค่ะฐานซ่งอินนั่นเองนะคะคุณฐานซ่งอินก็เกิดในปี 1990 เช่นเดียวกันแล้วเธอก็ ส่วนใหญ่รับบทเป็นหญิงสาวผู้มีจิตใจดีงามแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจซึ่งถ้าเป็นคำศัพท์ในนิยายจีนจะเรียกว่าเป็นเหมือนแสงจันทร์สีขาวนวลอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็สามารถจะรับบทในรั้วมหาลัยแล้วก็บทนักเรียนอะไรเงี้ยได้หมดเข้าหมดเลยกับ character เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่มีการแสดงเป็นธรรมชาติแล้วก็ยืดหยุ่นได้ด้วยนะคะการแสดงออกทางใบหน้าแล้วก็อารมณ์มีความจริงใจทำให้คุณฐานซ่งอินนั้นสามารถสร้างตัวละครที่มีชีวิตชีวาได้มากมายเลยทั้งจีนโบราณแล้วก็จีนแนวปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นเธอก็เป็นระดับอาชีพมืออาชีพที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นนั่นเองนะคะอันดับ 3 ค่ะตกเป็นของคุณหลี่ซินนั่นเองคุณหลี่ซินเกิดในปี 1990 นะคะซึ่งเธอนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากค่ะเพราะเธอเข้ามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็การพัฒนาของเธอนั้นไม่หยุดยั้งเลยแล้วก็ได้รับการยกย่องอยู่เสมอว่าเป็นนักแสดงที่สมบูรณ์แบบมากๆนะคะถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างแม่นยำนะคะแล้วก็ได้รับการยกย่องอย่างสูงเลยเธอเป็นลูกรักของ CCTV ด้วยนะคะแล้วเธอก็มีผลงานประจำเลยนะคะเรื่องไหนที่เธอถ่ายทำได้รับการ on air อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะแอดวานคิดว่าดาราชายหรืออะไรก็ตามที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับหลี่ซินถือว่าเป็นโชคดีเพราะว่าผลงานของคุณนั้นจะได้ on air อย่างรวดเร็วนะคะซึ่งเธอนั้นยืนอยู่ในวงการบันเทิงอย่างมั่นคงสุดๆเลยนะคะแต่ว่าถามว่าสไตล์การแสดงของเธอถูกตีกรอบไหมจริงๆถูกตีกรอบเนาะคือคุณหลี่ซินเนี่ยถูกเหมือนมองว่าเป็นนางเอกสาวที่ จะต้องเล่นบทเศร้าได้เพราะเธอเป็นคนหน้าหวานตาโตอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอ่ยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามบทจะเป็นแบบบทจอมยุทธเธอก็เล่นได้นะแต่ว่าอย่างที่พวกเรารู้กันคือเธอเป็นนางเอกอีกหนึ่งท่านนะที่สามารถจะแบบมีตอนจบแบบตุยลีเย่ได้โดยที่เธอไม่เกี่ยงบทก็คือคุณหลี่ซินเนี่ยแหละค่ะเธอมาเป็นอันดับ3นะคะนี่อันดับ2ค่ะเพื่อนๆในปี 2025 นะคะเป็นคุณหยางจือเพื่อนๆอุ้ยตอนล่างนะคะใครๆก็ต้องคิดว่าหยางจือน่าจะมาที่1เปล่าแต่ว่าในปี 2025 ถูกจัดเป็นอันดับที่2นะคะคุณหยางจือเกิดในปี 1992 นะคะแล้วก็ผลงานโอ้ยต้องพูดถึงไหมเนี่ยผลงานเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ความนิยมก็เกินกว่าดัชนีเนี่ยเกิน 20,000 ขึ้นไปทุกเรื่องเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็แน่นอนในปี 2025 คือปีนี้ค่ะเธอก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลดารานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเวทีแมกโนเลียด้วยนะคะแต่ว่าปีนี้พลาดไปเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรพลาดไป2ปีแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็คิดว่ามีชื่อคุณหยางจืออีกสู้ๆนะคะน่าจะได้ด้วยซ้ำในปีหน้าเพราะว่ามีละครเรื่องหนึ่งซึ่งที่ไปถ่ายทำที่ราบสูงทางตอนเหนือของจีนนะคะเรื่องนี้น่าจะได้เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่แบบพัฒนาสังคมแล้วก็แนวรักบ้านเกิดสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นแนวที่มีความเขาเรียกอะไรมีความนำการพัฒนามาสู่ประเทศชาติอะไรเงี้ยน่าจะได้เนาะก็สู้ๆนะอย่างจือนะคะแล้วก็เรื่องที่เพิ่งจบไปนะคะซีซั่นที่2ของงามบุปผาสกุณาค่ะก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าเรตติ้งจะได้น้อยกว่าในซีซั่นแรกนะคะแต่จริงๆมันหลายๆปัจจัยนะเพื่อนๆอย่างเมืองไทยเจอเข้าไป เรื่องนี้อยู่ในแบบแพลตฟอร์ม Mango TV หลายๆคนก็ท้อเหมือนกัน <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรนะแหมตัวแทนของ Mango TV มาฟังแอดวานบ้างไหมเอ่ยนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปก็พัฒนาหน่อยลงทุนนิดนึงนะคะสนใจใส่ใจนะคะผู้บริโภคในประเทศไทยหน่อยขอซับไทยดีๆหรือไม่ก็แบบใส่พากย์ไทยมาให้พวกเราด้วยก็ได้นะคะก็ยินดีมากเลยนะคะเอาละค่ะอันดับที่1นะคะในปี 2025 ผู้ที่มีทักษะการแสดงอันโดดเด่นก็คือคุณโจตงวี่หรือว่าคุณโจตงอยู่นั่นเองค่ะก็คุณโจตงวี่นะคะเกิดในปี 1992 จริงๆแล้วก็มีอยู่2คนเนี่ยเขาสลับกันไปสลับกันมาเพื่อนๆคุณหยางจือกับคุณโจตงวี่นะคะมีอยู่2คน <laughs> คุณโจตงอี้นะคะเกิดในปี 1992 ค่ะประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นนะคะในวงการภาพยนตร์จีนอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวตุ๊กตาทองเขาเรียกว่าคือเปรียบเทียบคือตุ๊กตาทองจาก3ตัวอะไรเนี่ยค่ะก็คือคว้าได้ ด้วยคนคนเดียวถือว่าเก่งมากเลยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ารางวัลอะไรที่มันเป็น3รางวัลทองคำอะค่ะคุณโจตงอี้กวาดมาหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็แบบเอกลักษณ์สุดๆแล้วแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องทักษะการแสดงมันก็ต้องทะลุเพดานขึ้นไปอยู่แล้วนะคะทักษะการแสดงสุดๆเลยล่ะค่ะแล้วค่ะนี่ก็เป็นตั้งแต่อันดับ10มาจนถึงอันดับ1นะคะเพื่อนๆก็คงจะไม่พลิกโผมากหรอกจริงๆนะเอาจริงก็มีอยู่ที่เราคุ้นเคยกันก็ประมาณนี้แหละนะคะแล้วค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้เดี๋ยวเราไปรอกันต่อในปี 2026 ว่าโพลออกมาจะเป็นใครนะคะ จะยังคงเดิมหรือว่ามีการเปลี่ยนลำดับหรือว่าจะมีใครเข้ามาใหม่บ้าง เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ